สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ 68 ครั้งที่ 42 ประจำวันที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2568 รหัสสุรบดินทร์ 2142 ครับ ตั้งจิตระลึกไว้ภายในพระสมเด็จองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับนั่งเป็นประธานโดยพวกเรา บทที่ 1 ระลึกในใจว่าพระพุทธเจ้าทรงมีปัญญามั่น พระมหากรุณาช่วยเหลือสัตว์โลกเป็นมาก และทรงพระทัยบริสุทธิ์ บทที่ 2 ระลึกถึงคำสอนต่างๆ มันเป็นแนวทางเพื่อสู่ความพ้นทุกข์ บทที่ 3 ระลึกถึงพระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้า บัดนี้วันที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2568 เป็นครั้งที่ 42 ที่ข้าพเจ้านายสังวาลย์ กันเทพ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi kālamārūpattāne pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ sāvakaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayadhammacāriyo, sotthinā samantā catuvāsū atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhaṃ ratanaṃ buddhasīlaṃ sīlacittaṃ dhammaṃ ratanaṃ buddhasīlasaṃ saṅghaṃ ratanaṃ buddhasīladiṭṭhi etaṃ namatthu saraṇaṃ ratanattayavhaṃ saraṇaṃ hitā sarvasīva sussesetaṃ āyuvaḍḍhakaṃ yoghaṃ vipassataṃ āsevetayampi kipi tatheva yathā tiṭṭhate ekavīsati taramāsamābhave lokakālitacitte bhūtatthātaṃ abhirayavinayi sucittaṃ matavā viññūhīti patiṭṭhitaṃ janevayūparūpaṃ lokate หิจิกัตถยุปัทรามเนกยมัจจิสุจิวรัตนาภูยกยตยานามหิเยวนะสนาตตาวสุสิวสุตัมปิสมุตตปัสสตานามัสสิสุตปัสสตานัง ปุญญาธิกิกาเนมสุมาตตามราปุยามโนทุกขปมุจจสัพทุขังสรณังรัตนังปูชาลสุขปรมังอภิยุยา ยานาภาชติเจกิยาปมุญญาทังคมักสิกโรสาทานิจิเสกิยาจัตุรุหิจัตุกุเล อุปัสสเนวายยังปณิตังยปิสรณังคาเนมานิเยวนาตาหิตาติเทระตังสรณังคตหะ รัตนันทิวังคาเนเนสุสัมมาสนาวนากุเชมาจตาติภัสสติสุปัสสจตากิตเตตุมปัตลิเจยสัทธารตนังตาตุมเนตถาทุกาคมเตโสกิยภเวมุเตสรมณตา ชัยตัวิสุสีโหตุเชตตรามามิวรโตยัมปีอปานาหิพุตโตโสกัสมิพโยนิวัชโตโพสาหัตถะปัสสมัสยาอิทัมปีโหติสตวยาปินจโตสุปัตตไกโล โยจักุมาโมหปราปัตโตสัมมาภวิพุโตสุขโตวิมุตโตสารมัตปัสสวิรัจโต เปเปสิเขมัสตาวิมัญญังพุทธังสรณังศิรสานามามิโลกัสสมานัสกวิยาตถาตันเจสสะเตสิทธิยังหติสัพพะตะจาวินาสเมตุธรรมสมโยวิรายตาจัสรวัตุตันเตสิโลกัสสะวิสุทธิมังคาราวิยาติโกธรรมะ ธรรมรัตตาททีลวัสวโนโหสิกโรจุเนโนธรรม วรังติลสานามามิมหังปราทาอุปสมทานังตันเตชะสะเสติโหติสัพพะตะจาวินาสเมตุสัทธรรมะเตนะโตกัสสะโจโยสกปะปุเปกิราชเจตวัสโตสยังสติทิโยกัสสะจะ สขวะธรรมวิตกังกโรติสังฆรัตนังศิรสานามิพุทธานุภเวนะตังศิรสานาติติตติสเตสิยังติสัพพะจติยตเมตุนะโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมธัมมะธัมมสาวกสังฆเหติติตระมโนหปารังวิสิทธิจันโนนะมนัตตวยสารตนะตยสุโตมราสิตตะ วัตุตถาสีปะกระปเววิคชตุอุปทวานะโมกานุปทวทานิอุปสัทธานะโมกาลสโตเจเชวานิติหุปราตเชตวา เอวมีสตังสมยังภวัสกิสุวิหารติกปิโรตุมานามิมหาตาภิกขุสัสเสนะปฏิเมภิกขุสเตหิสมิรันตุหิตติโลกตานิเทวตา หุนติภควตานังสัสยังภิกขุสังฆจักขุสัทธวัตเยนันเทวนังเอต โหสิอายโคภควะสุเกสุวิหารติกปิโรสุมหาเมมหาตาภิกขุสังเกนะติเจปฏิปเมหิภิกขุสเตหิสเปวารังติ ทัสหิจโนคตา เทวตาเทวติตาหุนตุภควตานังสักยัง bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi ye bhikkhave tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho aparā devatā santike paccekagāthaṃ paripūressanto manasikarotha bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devatā antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ekamantaṃ kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Samāho samāgatatto bhikkhave devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra kho bhagavato atītānāgataṃ ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye cittakiribhāraṃ pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā bhikkhavo, te vohaṃ abhikkāmuṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, anupasampannaṃ appeke satamaddakkhuṃ, sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, iddhimanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, วรรณวัตโตยะสสิโนมรมนาภิกมุภิกขุนังสตินังปุโรชาโกปัสสมิเวสนาปิโยสสะภาสังยะคัมปุเรชาปัสสติกุโรชาหิโกโสปะคสปิติเวนะปุรมจติสังราชาตตระโตปัสสิกตปาอธิปติมหาราชายะโสพุทธปิสัมโมธรรมนามุปรังที่มันโตจิติมันโตวานมันโตยะสสิโนมรมนาภิกมุภิกขุนังสปิติวนังทักขิเนจติสังนิสาวิโรหปัสสติโกคาทานังอธิปติมหาราชายะโสพุทธปิสัมโมธรรมนามุปราอิทิมันโตจิติมันโตวานัมโตยะสสิโนมรมนาภิกมุภิกขุนังสปิติวนัง ปัจฉิมันจติสาราชาวิรุปปัสสตินาคณาธิปติมหาราชายะโสพุทธปิสัมโพธรรมนามุปราอิทิมันโตจิติมันโตวานัมโตยะสสิโนมรมนาภิกมุภิกขุนังสปิติวันนังอุตรมัจจติสาราชากุเวโรปัสสิยะคณาธิปติมหาราชายะโสพุทธปิสัมโพธรรมนามุปราอิทิมันโตจิติมันโต วานัมโตยะสสิโนมรมนาภิกมุภิกขุนังสปิติวานังกุเวโรราชาหิโกปัสสมิโขติสังจตุโรเตมิโรธาสมัตตาจตนา อสวะในกปิโรทเวเตสัมมยาวิโนทัสสะอัตโควินิกิจสัทธามายะเกตุวิภูสาธรรมจเจนเตโสชาธรรมสิมันโทนิโมตมัญโยโจหุสตทัพพินสเตเสโนคตโพนโรสโพ คาตโพปัจเวสโกเทเวตีระภริกุสรุวชาเอตระวเยวชโนคตภราทุพิโนโมทกขมุภิกุณังสมิติวนาตโควสังเวสจชกากาลพัฒนาตโคปริยามนาสาปัญโยโยปตตมัทจาปตคูวรโนเสโนเอวโนนโคสุภคสมิติวานเยระกเจสามรติติกาติยปกิวิสุจิคุมาเวยสตาเมนะสปตาปชินตสุปนาอิติสมนามาตยปตคณาชาติสุปัญญโตเขมังเสกวัโทสมา วาจาหิปตวมันโตนาคสุปนามาสรมะคาพุทธังชิตวาวิรัสตเวเตระมุตตาสารุจิตาภระโตวสเวเสโตอิทิมันโตยสสิโนกรกจามาสุปสมาอิสุราภควะ เคสาวิรปุจิติสุจิติตปโมทามุติ สหจตาจาปริสุตาสเพเวโรจามกาสหัตวาปริสานังมโหปทะคมุสมโยธนิปัสเตภิกุณังสุปติวะนัง อโปปทวีจเตโชตะคมุวรุณาเทวาโสมาสัมมยสามาสเมตากรุณากยิกาอัตคูเทวายสัสสิโนตัสเจตตะกเยสเพวานัติโนอิทิมโตชีปิโนวานัโตยังสินโนมธรรมนาภิกมุภิกุณังติเวตุจเทวรสรีจะอาสามาจตุเวยมะจันทรุปุสเทเวจันทรุปุหิตาสุริยโรปิเทวาสุริยะตะคูปริคิตานาคตปริปุตตาตะคูวัตเวสกาวโสโสเสโตตะโกกรวิตโตสัสเต สัตตกายสเปวนาโตชิโนอิทิมโตชิติมโตวานัมโตยเสนมธรรมนามภิกมุภิกุณังปิตะโกกลังอภุทวนิมัตสีกาเรตระจัจโรชาจมุปมานิปัสสวรุณาสหธรรมจะอจุตตาเนชกาสุยริจนาตะโกตะโกวัตเวสโตสัสเตตกายสเปวนาโตชิโนอิทิมโตชิติมโตวานัมโตยเสนมธรรมนามภิกุณังสปิติวนัง สมนามัสมามนุสาปุติตาปฏิสิกาตะคูหัตโครุสิกาตะโคเทเวยสัจโรตสิโน ปะระคังมหาปะระคะระอัตโคทเวยสโนตเสตถกายเตเปวันโตชิโนอิติมโตชิตมโตวะมโตยสสโนมรมนาอภิกมุภิกุนังสปติปนังสโกอารุณาอารุณาอัตภูเวสาสหปะอุตกาหุโปหะอัตภูวิจิคณาสัทธมัจขัจเยชกาสุริยทิสะทนาคาปโมชุนโยทิสติตัสเสตถกายเตเปวันโตโนอิติมโตชิโตวันมโตยสสิโนมรมนาภิกมุภิกุนังสปตินังเขมจาตุจาจามาตถระจาสโนกาติปตกรมเสตาโจตินนมาจัสวานิมาริปตตะภูปริคูปริมิตาทัสเสตถกายสเปวัตจโมอิติมโตชิตโตวนัมโตยสัจโนมรปนาภิกโมภิกุนังสปติวนัง ตัสสะเทวะกายสัพเพมนัตตวชิโนมานะวะเยนะอากจุนเยจันเยทิสาปวุชาตกิหิระโอตกปโมทวะโอตกิโมคตรานาคาจตาววิสติตังสุภมาระปโตปุตตปะอิติมโตสหสมกโรตจิสัจจโสปะคสมิติวนาสาสปโรกนามหาสัพพจิตติอุปมันโยทุติมันโตภวิสายาสัสิโนตติยิรุปัสสะกุปัจเวเสเหเตเวเตระพยุโหติตาภริติตโตเตจักรสปุกิตระสิเตเตเวสภมะเกมรัสนาภิกขมิปัสสะวะเหตวะทิริยาอนุสกะปัทปทะ ราเคนะปัทวุโวสมตาวริวะเรเทมระโวมุจิตตโกจินังอิติตเตนะมัทเสนะกลามะเสนังปยะจยิปณิตาตตราภชตกาสารังคตวะภาวะปยะถาภวุชโกมิโกตถาวะยโตภวิชิโกตถโยปจเวทุตวติสุกามัตโตยะสาวเวจจาสัพพังอภิญญาวกิโตมะตโตมตยิสตาสัพเกสารัตเนเตวจกาภิกาเตวชมัตถาภิกโว เตตระมกลุงสุตวาพุทธสานาปัสสกโมปนายสามโรตปิเสโยสเพวิราชตคมาพยติตายะสัจโนมตติสหปุเตเทสาวกเตชะเนสุจติอเสวนิกตสภารานิปตติจาเสวัตปุช นียานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปัสสาวโรจะปุเพกรมัชตาเอเตมังคัมปติจาเอตัมมังคารมุตตมังทาหุสัจจะ สัพพชยาวิโย จะสุขีโตสุภาววิสัจจยวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาพุทธตนาพุทธทาโสอนุสโรธรรมกัสสะเอตัมมังคารมุตตมังปัจจธรรมจริยานังอามายัญจะสัสสะโหอนวจา กัมมนิเอตัมมังคารมุตตมังอารติวัตติปาปามัจจปา มาสัมมโนอุปาทมโยทวเมสุเอตัมมังคารมุตตมังควโร จะนิวัตโตจะตัตตุตจะปัจจยุตตะกะเรธรรมวสนังเอตัมมังคารมุตตมัง กันติตัสสวะสาสารมนัจจสังการเรนะธรรมจักกะเอตัมมังคารมุตตังตโปจัตโทมรจยสะอริยสนังเอตังนิพพานสกิริยาเอตัมมังคารมุตตังตุตัสสหธรรมเหจตะ ยะสานากัปติยโสวะลัชเขมะเอตัมมังคารมุตตังเอตระติเสกตวะสัพพธัมมวิปัสสิติตัสสัพพทัสสุติคาชติตเต Sammāmaṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgate, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho paṭhavī ye suci samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etadavoca nāmāni mahabbalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ varaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Attā ceva jitaṃ seyyathā tiyaṃ etarahi pajā etarahi tasso passo niccaṃ saññatacārino neva devo na gandhabbo na māro saha brahmunā jitaṃ apajitaṃ kayirā tato rūpissa dhātuno bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena etha tumhe mā anussavena mā paramparāya mā atikkāmaya mā paṭighasampādena pāṭikahetu mā ariyamahena nākāparivitakena mā diṭṭhina mā chemakateyya na barūpateyya mā samaṇo no garu tumhe anatvā ceyyathā ime dhammā akusalā ime dhammā sāvajjā ime dhammā viyogahitā dhamme dhammā samattā samādinnā anittāya sukhāya saṃvattanti. Atha tumhe paññāhe yathā tumhe attavānamassaveyyathā ime dhammā kusalā ime dhammā anavajjā ime dhammā viyupasatthā ime dhammā samattā samādinnā hitāya sukhāya saṃvattanti. Tattha tumhe upasampajja viharati. Upanīyati jīvitapāyī suriyo vaññavasā katiṭṭhakā etayamajjhaṃ maraṇaṃ pako piyā na pariyamajjhatu na bhūyaneyya jīvitamappayāṃ sarūpanissatassa sati tattha etaparamāyamane bhagino sokā sabbahesati bhagavo sayo pakāsamayo vācāya uda cetvā paripūjayāma hoti yāvajīvaṃ pagolappayūnaṃ dhammaṃ viharantaṃ dhammacārī dhammasūciraṃ samāhitā yathūpasamaddhammaṃ ciraṇena duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paccayā sabbati yadā nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhīti yadā paccayā passati atha nibbindati dukkhe esa maggo suviddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paccayā passati yadā nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā.
อัปปมาณตมะกาเมกติตตาโหตตติเอตตะปัญญาวติตัมเหยะอปนังกัมพังหุเวสารนังยติปัฏฐานินาวานิจัตตาลมะกุทายะจานินุมัสสาวะพยตติเวตังสารนังเขมนาตนังสมุตตมังเอตังสารมะคาทังสัพพุทธคปโมจติโยจัพุทธธรรมจาสังฆราตนาคโตจตาริอริยสัจจะสัพพเทยสัพพสติทุกขปมุตตปัฏฐนังทุกขปัสสะอริยจานังอริยสัจจะขิกังทุกขปัสสมะคามิเอตังมังสารมังเขมังเอตังสารมังคามุตตมังเอตังสารมังคาพังสุรพุทธคปโมจติ อิตติธรรมานาคาเมยนาคปฏิกังเกยนาจตังกุโกนุปมิสิลงบดามกุวัเตมิตุ นาถาสติปังหีนังเอปมาตังจานาคตาสินไดลงบดาสินังก็เป็นเราสิยังไม่ถึงก็ยังไม่ถึงปัจจุบันเจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสยาสหิรัง อาสากุปังตังวิตยามโนหันเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงแสดงธรรมนั้นให้ปรุโปร่งเถิดอาเจวะกิจตปังโกสยามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียวันนี้แลแม้เราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสารณคเตนะมหา เสนามัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารตปิงอรหัตตปฏิตังตังเวภัตตกโรติตัสสติโกอจิกิกเตหุติพระมุนีสงบเราเรียกว่าคงยาตก ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรเกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าพรุ่งนี้ราตรีหนึ่งจะแลด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิชรานาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงความแก่ไปได้พยาธิธัมโมหิพยาธินาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้ไปได้มรณังธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิเมนาวะโยเรหินาวะภโวยะภโวเราจะเว้นต่างๆคือจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งปวง กัมมัสโกหิกัมมยโทกัมมยานิกัมมปันตุกัมมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีผู้การที่หาอาศัยยกัมมังกริสามิกายนังวาปาปะกังวาตัสสะตยโทภวิสามิเราจะทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภิหังภวิจิกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันวันเถิด ทุกขปัตตาจนิทุกขภยปัตตาจนิภยสุขปัตตาจนิสุขโหตุสัพเพปิตาปิโนเอตวตาจะเมตปตังปุญญาสัพพทังสัพเพพุทธาโหตันตุสัพพจยาตวิสยาทานังทันตุสิยาสีลาลคตุสัพตาภวิปัสสโตโหตุคัจตุเทวคตังสัพเพพุทธภารปตปฏิกานันเจมพลัง ลาทนันตติเคนะละคันธามานิสัพพโส หันธรรมยังปฏิจิตามัคคันโยพนามิเสยาเทวตาสนิปติหวัสินีตุเปคะเรพุติกะเรเตหิติตานามัมเนนะธรรมตุโภสิตาโสตินากโรตเทเววะสัทเรเทระมัชนะปัญโยหุปโว สานามิกาตถามัปติปัจจกิคตาปัสสเทนะมิคตามัสสะอิสระปทุสิตาโสยะภวิตตุสาราภุเชเยปิเตตังทัตุวะโหเว สักกะ เชตาอัตตาปโววิวจติอินิยามิกามธรรมวิเจรังนิวติจเตสัพเพเวสิสุเขสกโรติสังขยาตตุนวเทนันธรรมังสังธรรมราชภุคตสมโก Samatvā yathā pavajjati nittayā pahemūlacatamo sabbepi dhammacārino vuḍḍhibhāvāya pamucceyyaṃธัมเม ariyavatvedite. Puññassidāni katassa yāmunā vaṇṇikattarāmi tassa sabbe bhagavā hontu sattānantāppamāṇakā. Ye pitā guṇavantā mayhaṃ mātā pitā ca yo tattha mettā yadi vā haññe vā rājatā vareṇṇo sattā tathīravako sāmi te bhikkhū maggaccatu yo nikkhantā ca vatthu ca vakaro sattā nattā vivāsayamate patiṭṭhāname mānumuttamo tatheva sayaṃ ye khīmā pajā yamantati devate sannipatitayuṃ. Mayā dinnamānā bhayamanāṃ anumatā hi sabbe sattā sabbadassi hontu evarano sukhī khīṇo hemappadā ca pañcuputtu tesasā samasataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญและบุญอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว และคนเหล่าใดที่รักผู้มีคุณและมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นและไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกัลยาณมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดได้ทราบในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดไม่ย่อมไม่ทราบในการส่วนของบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุที่อนุโมทนาบุญทั้งหลายข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงมีเวรอยู่ที่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงอันเกษมเถิด ขอความอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพความเพียร และอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอเทพทั้งหลายโปรดโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่อโมทนาแล้วโปรดให้พรข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวรวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด สาธุ